ว่าไงน้อง ว่าไงครับน้อง นอน เจ้าหมาน้อย เจ้าหมายังเมิน หมาขนาดหมายังไม่สนใจเลย มันไม่หนาวบ้างเหรอแบบโดนตัดขนเตียนอย่างเงี้ย เฮ้ยก็หุยขอโทษ ขอโทษขอโทษ ขอโทษ อุ้ย
เอาใหม่ได้ปะ
ไอ้เฮียนี่
ขอโทษครับขอโทษ
ฮะทัมมิ่งเหรอ
กดพูดมาได้ไหม
เอา เอา ทำไมอ่ะ มาได้ไงอ่ะ
ไอ้เฮียนี่อีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
ผมยืนเล่นกับหมาอยู่
เฮ้ยแล้วเองมายืนเล่นกับหมาอะไรตรงนี้วะ
ผมหลุดไง แล้วไอ้เวรเนี่ย อยากก็ตบมึงจริงๆวะ
ไอ้ถ้าเป็นคนอื่นเองก็ว่าเขาไม่ได้ปะวะเอี่ยวเองอะมายืนเล่นอะไรข้าง
ดีนาบ
ไม่
ถนนแบบ
แล้วใครเขาขี่กัน
เอ้า
ไอ้นี่กลางถนนแบบเนี้ย
ฟุตบาท
ไอ้เหี้ยไม่กูหนี ตำรวจ
ไม่ได้ขี่
ไอ้เหี้ย
อยู่เว้ย
ฟุตบาทไม่ใช่หรอ
ตำรวจไหนเนี่ยมึงหาตำรวจกูนี่มึงยืนจอดซ่อมชิวจัด
พี่ตำรวจข้างหลังพี่ระวัง
เหี้ย ว่าไอ้นี่แปลกๆแล้วไอ้เหี้ยรถตู้มหาสนุกเนี่ยไอ้เหี้ยรถตู้มหาสนุกแปลกๆแล้ว กูขึ้นริมแล้ว ไอ้เหี้ยเจอกันไอ้พุดเดิ้ล นอน